กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับอิดเจ้า
จี ที อาร์เฮ้ย
นี่ด้วย
อีจะเอา จี ที อาร์
วันนี้เรามารีวิว TOZO agile dots นะครับ
Angel Dust เฮ้ย
หูฟังตัวนี้ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยังไม่รวมโค้ดลด
ทำไมถูกจัง
ถูกมากตอนแรกที่เราฟังครับคิดว่าราคาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยไม่ใช่หูฟังแบรนด์นะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมเทียบกับหูฟังจีนเลยหูฟังแบบที่มันเน้นเสียงอย่างเดียวอะเสียงดีๆอะเน้นสเปคอะตอนแรกไม่ได้ดูราคาคิดเหมือนพี่ไหม
เออ เน้นสเปค เน้นเบสเออ คิดว่าไม่ต่ำกว่าพันแน่ๆเออ
คือใส่เข้าไปปุ๊บฟังปั๊บครั้งแรกเอ้ย
ไม่ต้องจูน ไม่ต้อง burn ไม่ต้องทำอะไรเลย
ยังไม่ต้องไปจูนอะไรเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยคือฟังปุ๊บ
แอปเอิบไม่ต้องต่อ
น่าจะพันกว่าบาท
อ่า ใช่
มาดูราคาทีเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคืออย่างนี้คุณดูรีวิวทุกที่เลยก็ได้
เจ็ดเก้าเก้าพี่ อ่า
มันเนี่ยเป็นหูฟังที่ได้รับความนิยมอย่างมากในราคาที่ประหยัดทั้งงานประกอบคุณภาพเสียงทุกๆอย่างในหูฟังตัวนี้แล้วมันใช้ง่ายมันไม่มีหมดอะไรเลยคือไม่มีหมดอะไรเลยจริงๆแต่ผม
ไม่มี
test มาให้คุณผู้ชมหมดแล้วฉะนั้นเริ่มจากการฟังก่อนเลยต้องขอขอบคุณ TOZO นะครับส่งมาให้ผมทุกจุกเลยอันนี้คือจุกเป็นแบบซิลิโคนนิ่มอันนี้คือจุกแบบ
ครับ
Spin Fit ซึ่งอันนี้มีราคาครึ่งหนึ่งของอันนี้สี่ร้อยนะราคาค่อนข้างสูงนะ
เป็นฟิต แพงมาก
แต่ผมไม่ค่อยชอบจุกนี้คือมันใส่เคสแล้วมันใส่ได้ไม่แน่น
ทำไมอะพี่ อ่า
เนี่ยเวลาเราใส่เคส
มันปิดฝาไม่สนิท
มันปิดไม่นิดคุณต้องปิดไปสักพักหนึ่งอย่างเงี้ยคุณต้องกดไหมเนี่ยมันเพเยอะมาแต่มันชาร์จอยู่
มันก็เพเยอะอยู่ดี ใช่
แต่คุณต้องปิดอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะแล้วมันรู้สึกแบบ มันไม่ปิดไม่สนิทอ่ะ
ไอ้นี่ไงพี่ ยางรัดเนี่ย
เออก็ของเขาออกแบบมาดีนะแต่เราก็ทำให้มัน low grade ลงนะฮะ คือพวกฟงพวกไฟเนี่ยเขาใส่มาสวยหมดอ่ะเดี๋ยวเราไปบรรยายฟังเสียงก่อนเอาจุกหูฟังของ Spin Fit ก่อนหูฟังตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาเราเปลี่ยนจุกเนี่ย character เสียงมันก็จะเปลี่ยนแปลงตาม
ใช่
เอาจุกอื่นมาใส่เนี่ยอย่างเช่นไอ้ตัวเนี้ยเป็นซิลิโคนนิ่มๆเนี่ยเอามาใส่มันก็จะเปลี่ยนตามอันนี้ฟังแอปด่าๆนะไม่ได้ฟังแบบแอปที่แบบมีคุณภาพเพลงดีเสียงดีนะฮะเอาฟังเสียงแค่ไหน
ผมว่าสักเจ็ดสิบแปดสิบ
ถึงจะพอดี
อ่า
โอเคอ่ะฟังไป พอละนานไป
ใช่
โอเค เป็นยังไงบ้างเสียง
กำลังเพลินเลยพี่ เสียงดีจริง ถ้ามันเจ็ดร้อยเก้าเก้า
ซื้อไม่คิด
ใช่ ไม่ต้องคิดคือแบบต่อให้รู้ราคาแล้วก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเจ็ดร้อยเก้าเก้า
พอใส่จุก Spin Fit อีกรู้สึกไงเบสมันแน่นดีเนาะ
มันก็โอเคนะพี่ แต่ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
มัน ใช่อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมขนาดของใบหูความถี่ของคนก็ไม่เท่ากันหมดคืออย่างนี้พอใส่จุก Spin Fit เนี่ยมันจะมีความหนืดความแน่นความหนึบของมันอะคือมันจะไม่ได้แบบอ่อนยวบอะใส่เข้าไปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันฟิตแล้วมันไม่ค่อยสบายหูแต่เสียงมันอะดี
ใช่ มันโอเคเลย
เสียงมันโอเคคือเบสอะมันจะแน่นแต่มันไม่ได้แบบว่ากระแทกมากอะคือ rate ราคานี้มันก็ถือว่าดีแล้วแล้วก็มันกระหึ่มแบบพอดี
ครับ ถ้าเกิดว่า standard ของมันอ่ะเออ
อืม
มันกำลังดี
แล้วก็ Impact เนี่ยแน่นอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบเน้นเบสมากๆแบบ
ใช่
คือมันจะมีรุ่นที่เน้นเบสมากๆเพราะว่าตัว
ใช่
driver ตัวนี้เป็นหกมิลลิเมตรแล้วเขาก็จูนมาเป็นอย่างนี้ย่านกลางเนี่ยเด่นออกไปข้างหน้าด้วยคือฟัง
อ่า ใช่ มันไม่ มันใช่ มันไม่โดนกลบอ่ะ
แล้วก็ชัดเสียงเคลียร์ด้วยนะเสียงมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่มันฟังมันแบบมันบางๆอ่ะแต่จะบอกว่าบางทีเดียว
มันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่มันคือ
มันไม่ได้โดนเบสกบอย่างตัวเล็กหรือว่าจะโดนกลางเด่นขึ้นมากว่าชาวบ้านเขาไม่มี
เอ่อ อืม
คือมันจะพอดีกันหมด
แหลมนี่ก็พุ่งกลางพุ่งแหลมพุ่งใสเคลียร์ไม่บาดหูฟังง่ายแต่ผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่จุกของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นจุก
ใช่
standard ที่เขาให้มานะครับผมรู้สึกว่ามิติของเบสมันไม่ค่อยมี
มันหายไปหน่อย
มันหายไปผมว่าหายไปเยอะ
เยอะเลยเหรอ
เยอะมันต้องเปลี่ยนไซส์ให้เป็นไซส์ใหญ่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือข้อดีของกล่องที่มันแถมจุกมาค่อนข้างหลายขนาด
หกไซส์
โหแต่คุณดูอ่ะอันนี้คือเอาไปใส่อะไรอะกระต่ายเหรอ
ไม่พี่
อันเล็กมาก
หนูแฮมสเตอร์ที่บ้านไง
ไม่ใช่ ใส่หูคนนี่แหละแต่มันอันเล็กจริงสำหรับคนที่อยากใส่ง่ายใส่สบายเนาะแต่ผมรู้สึกว่าพอมันตื้นอ่ะคือจุกอ่ะมันไม่ได้ใหญ่อ่ะอันนี้คุณดูจุกเดิมจุกเดิมคือซ้ายจุกที่ทาง TOZO ให้มาลองเนี่ยมันจะมีความลึกเห็นไหมพอมันลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแน่น
อืม คือขวา ยัดเข้าไปมันจะแน่น
อ่ะมันแน่นแล้วมันหนึบเข้าไปในรูหูแล้วเวลาเราฟังอ่ะเสียงเบสมันจะรู้สึกมีมวลที่ดีกว่าแต่ว่าตอนที่พี่ลองอ่ะพี่ใส่จุกนี้ตอนอิดลองครั้งแรกอีกก็ลองจุกนี้ก็ยังถือว่าดีแล้วนะ
จุกเดิมมัน ใช่ ก็คือมันมาเดิมๆยังไงก็ใส่อย่างนั้น
อ่าใช่แต่พอเราใส่พวก SpinFit หรือจุกเนี่ยมันดีขึ้นไปอีก
มันก็ดีขึ้น
ทีนี้นี่คือลักษณะของเสียงผมให้ดีมาก
ผมก็ให้ดีมากเช่นกัน
มิติเสียงเนี่ยผมให้กว้างคือฟังแล้วไม่รู้สึกแบบอุด
ใช่ ไม่รู้สึกอุดอู้
อุดอู้อะไรเงี้ยฟังได้สบายอ่ะ feeling ของการใส่อ่ะผมรู้สึกว่ามันแทงเข้าไปนิดนึงคือมันเจ็บอ่ะไม่รู้นะแล้วแต่หูคนนะครับบางคนบอกว่ามันใส่ง่ายแต่ผมรู้สึกว่ามันยัดเข้าไปเนี่ยมันไปจิ้ม
เออมันแล้วแต่หูคน มันมันต้องปรับนิดนึงอ่ะ
ที่ผมรู้สึกเจ็บอ่ะผมรู้สึกว่าไอ้ตรงซิลิโคนเนี่ยมันตื้นแต่พวกคุณภาพของซิลิโคนเนี่ยอิดเขาให้มาดีนะดูดิไม่ไม่ขาดพี่แบบ
ดูดิ ไม่ขาดทันที
ใส่ใช่
นี่ไง พอมันเตือนปุ๊บเนี่ย
เนี่ยมันตื้นมากเห็นปะดูความตื้นเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะผมก็รู้สึกว่าพอใส่ SpinFit หรือว่าใส่ที่มันลึกเข้าหน่อยอ่ะมันจะไปจุกข้างในแต่นี่มันก็จะใส่สบายของมันอ่ะใส่เข้าไปปึ๊บคือได้เลยล็อกเลยปึ๊บแค่นี้
เหมือนใส่แปะ
ใช่แต่พอคุณรู้สึกว่าไอ้จุกมันตื้นแล้วคุณรู้สึกว่ามิติเสียงที่คุณได้รับมันยังไม่ได้เต็มที่คุณก็ต้องยัดมันเข้าไปอีกกลายเป็นรู้สึกแบบทิ่ม
แปะ อืม ยัดเข้าไปอีก มันมันเริ่มฝืน
ใช่เอาง่ายๆว่าคุณหาอะไรก็ได้ให้จุกแบบพอดีแล้วเสียงจะมาดีมากผมบอกงี้ดีกว่าคือแบรนด์
ใช่
TOZO จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือน TOZO Tonal อ่ะ
ทอนอล ใช่
พอหาจุกหาอะไรมาฟังให้มันเข้าที่อ่ะ
พอใส่จุกให้มันปุ๊บอะ
โอ้โหแล้วปรับ equalizer นิดนึงอ่ะ TOZO คือหูฟังที่ดีมากมันจะไม่ได้จูนเหมือน
ดีเลย
SoundPEATS นะ
อืม
SoundPEATS คือใส่ปึ๊กทุกย่านทุกอะไรมามันจะโอเค
ครับ
แต่ TOZO คือต้องไปเล่นกับมันหน่อยนึงอ่ะแล้วมันจะแบบออกมาดีคือหูฟังโซนอเมริกายุโรปมันจะประมาณเนี้ยแนวเสียง
มาแนวแบบ
จีนมันจะแบบ
สำเร็จรูป
อ่ามาสำเร็จมาแบบฟังได้เลยอะไรเงี้ย
ฟังได้แต่แบบนั้น
ใช่ TOZO เนี่ยจะมีแอปแอป
อ่า
TOZO โตโลโทโนโตโม
โอริโอ
อ่ะ TOZO connect เลยเร็วมาก
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวและแอปของ TOZO อ่ะเขาจะให้ความใส่ใจของการทำฮาร์ดแวร์ซึ่งอเมริกาเนี่ยมีจุดเด่นทางนี้อยู่แล้วอเมริกาเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คนได้รับประสิทธิภาพในการเขาเรียกว่าใช้ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ให้มันไปด้วยกันอะ
ได้ประสิทธิ วะ
ได้ประสิทธิภาพ
ประสิทธิประสิทธิภาพสูงสุด
ได้ประสิทธิภาพนะฮะให้มันไปแบบทางเดียวกัน
ใช่
ฉะนั้นมันจะแต่มันจะมันจะตกต่าง มันจะแตกต่างจากหูฟังจีน จีนเนี่ยเขาจะเอา อาร์ แอนด์ ดี ด้านซอฟต์แวร์ไปอัดสเปค
อ่า
ฟังปุ๊บคือเพราะเลย
ใส่แล้วฟังเลย
แต่ของ TOZO โตโลโทโนโลโมโลโมโซนิก
กูมาซื้อรองเท้า
เขาจะเอาคุณภาพเนี่ยให้ฝ่ายดีไซน์ อาร์ แอนด์ ดี อะไรพวกนี้กับแอปพลิเคชันด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมาที่แอปเนี่ยคุณจะสังเกตว่ามันทำได้ดีเนี่ยการอัปเดตซอฟต์แวร์
ใช่ ใช่
โอ ที เอ อะไรพวกเนี้ย
มันจะมีให้หมด
มันจะมีการปรับการ touch control
ใช่
ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบคุณสามารถ
ปิดไปเลย
ปิดไปเลยก็ได้ถ้าคุณรู้สึกลั่น
อ่าถ้าไม่อยากใช้ก็ปิดไปเลย
ใช่คุณปรับได้ทั้งหูซ้ายหูขวานะครับ กดยาวเอาเป็นยังไง
จะ กด
แต่นี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งมันไม่สามารถเอา
ยาวกด
volume ลดหรือเพิ่มไปเป็นคลิกแทนได้
อ๋อ
โดยปกติเนี่ยผมชอบหูฟัง SoundPEAts ตรงแตะซ้ายครั้งหนึ่งลดขวาครั้งหนึ่งเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยสามารถเซตได้
ใช่ใช่
แต่เนี่ยมันเอาไปคลิกไม่ได้ มันกลัวลั่น มันเลยต้อง long press คือกดระยะยาวอย่างเดียวถึงจะเปลี่ยนได้ มันน่าจะ custom รวมกันได้หมดอะ
ใช่มันน่าจะแบบ
อย่างถ้าแบบ double click ลดเสียง double click เพิ่มเสียง
ใช่
เนี่ยมันน่าจะทำได้ แต่ว่าเขาก็ให้อภิสิทธิ์ชนแค่ long press เท่านั้นก็คือกดค้างเอาไว้
ใช่
อันนี้ TOZO น่าจะทำมาให้นะ อันนี้แต่ว่านี้ก็ถือว่าดีว่าปรับได้แอปพลิเคชันเสถียรมาก
ดีมาก
รุ่นนี้นะ คือเวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยแอปพลิเคชันมันจะไม่เชื่อมต่อเว้ย มันจะไม่เหมือนแอปพลิเคชันทางฝั่งนู้น
จะ ใช่
มันจะขอการเข้าถึง
ขอทุกอย่างที่เรามีอ่ะ
ขอทุกอย่างอ่ะ อันนี้คือมันมาปุ๊บเราไม่เชื่อมต่อมัน มันจะไม่มีการกินแบตของไอ้แอปนี้
อืม อ่า ใช่
คือมันจะไม่เชื่อมเห็นไหมเมื่อกี้ที่เราเชื่อมต่อปะเราเชื่อมต่อหูฟังกับเครื่องตั้งนานนะมันจะไม่พยายามขอเพื่อเชื่อมต่อแอป
ใช่ มันแทบจะไม่ยุ่งอะไรกับเราเลย
ไม่ยุ่งเนี่ยเราเข้ามาแอปเราค่อยมากดเชื่อม เพราะว่าเขาคิดแล้วว่าพอเรา setting ค่าไว้เราก็ฟังอันนั้นอยู่แล้ว
บางรุ่นอ่ะคือแบบพอเราแค่เชื่อมต่อหูฟังอ่ะเราอาจจะไม่ได้อยากใช้แอปอะแอปจะเด้งขึ้นมาแล้วเออ
อืม มันก็ใช่มันแอปขึ้นมาบางทีมัน run พื้นหลังอะไรพวกนี้
ยิ่งบางยี่ห้อเด้งมาเพลงดับ
บางรุ่น แล้วบางทีมันเป็น bug ของซอฟต์แวร์ยิ่งไปกินแบตเตอรี่
อ๋อ
แต่อันเนี้ยเท่าที่ผม test มานะครับ เท่าที่ test มาตอนนี้ที่ผมเคยลอง
อืม
มันก็จะมีบางรุ่นที่อาจจะเออบ้างอะไรบ้าง แต่เท่าที่มี Tonal Fit กับไอ้ตัวนี้ ผมก็รู้สึกว่ามันเสถียรดี เนี่ยแล้วดูความใส่ใจเขาทำเป็นด้งๆเด้งๆ
อืม ตุ้งดิก
ทีนี้จุดเด่นของหูฟังราคาเท่านี้อีก มันไม่ได้อยู่แค่นี้ มันสามารถกด more effect
อ่ามาแล้ว
คุณปรับได้เนี่ยนี่ผม save ไว้นะครับอิดป๊อปอ่ะแนวป๊อปของผมแพม
มีผม save เพิ่มด้วยใช่
to bass อันนี้
ใช่
ก็จะเป็นแนวนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าโดยปกติแล้วแอปพลิเคชันของหลาย ๆ แบรนด์ในราคานี้หรือหูฟังในราคาเท่านี้มันปรับไม่ค่อยไป
อืม
สอง ปรับแล้วไม่รู้สึกแตกต่างจากเดิมมากนัก
อ่าใช่
คือปรับแล้วไม่ตามใจเรา
ปรับแล้วก็แทบจะเหมือนเดิม
แต่ว่าอันเนี้ยคุณดูครับ ถ้าไม่ไปยุ่งกับมันมันไม่ขึ้นนะ แล้วคุณไปกดมันลากได้นะครับ
อืม
ความเนี่ยความถี่เนี่ยยี่สิบถึง สิบสองจุดแปด เค
อืม
คือค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ยเนี่ย
มันปรับได้อิสระมากอะรุ่นเนี้ย
เนี่ยอิสระบางตัวมันจะเป็นล็อกเป็นขั้นนะคือผม
อันนี้คือตามนิ้วเลย
อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันมันลบบวกเท่าไหร่แต่ว่ามันก็คือ
ตามนิ้ว
อ่ามันค่อนข้างจะละเอียด อันนี้ผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณใส่หูฟังจุกเดิมเนี่ย แล้วคุณปรับ Equalizer แล้วรู้สึกว่าแบบเบสมันยังไม่หนึบไม่แน่นกดไป Bass Plus แค่เนี้ย
อืม plus มันก็จะแน่นขึ้น
ก็คือจบ ผมมาลองปรับหมดละ หูฟังตัวเนี้ยผมปรับ Bass Plus จบเลยแบบที่ผมชอบ
อืม
ตอนผมฟังเพลงพ็อปพวกนี้
อืม อันนี้ที่ผมนั่งปรับเมื่อกี้
อีป๊อป
ตัวจบผมเลย
ก็คือเบสดึงไปกระจุยกระจายเลยนะ
ดึงเบสสุดเลย
อ๋อแล้วก็แหลม
แหลมเอาลงเพราะว่ามันแทงหูผมเกินไป
อืมความถี่ของอิดอาจจะรับแหลมแล้วรู้สึกว่าเยอะ
มันมันแทงอะความที่หูเราคนเรามันไม่เหมือนกัน
คือหูฟังตัวเนี้ยมันใสเคลียร์ไงแล้วแต่คนนะผมต้องบอกก่อนว่าบางคนฟังแล้วเป็นอย่างนี้แต่คือเขาจูนมาประมาณนี้แหละแนวเสียงที่ผมบอกไปนี่คือแอปพลิเคชันที่เขาให้ปรับมีปรับแค่นี้นะครับ
อืม เท่านี้เลย
แล้วก็มี product ให้คุณนั่งดูเล่น
อ่าใช่ ให้ดู
คือ TOZO เนี่ยเขาดังมากๆนะแต่ว่าเพิ่งมาทำตลาดเมืองไทยแล้วก็ส่งให้บล็อกเกอร์ที่ไทยรีวิวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ก็เขาขายดีมากใน Amazon
ใช่ทำไมเขาถึงอวยกันขนาดนี้เสียงมันดี TOZO เนี่ยอันดับแปดของโลกนะครับที่ขายหูฟังดีขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะแล้วนี่คือหูฟังเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทผมบอกเลยว่าความรู้สึกแรกที่ผมใส่อะผมนึกว่าพันกลางๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะอวยคือวัสดุอิดดูวัสดุคือประกอบมาดีมากเทียบกับ SoundPEATS ราคาเท่านี้เนี่ย
<chuckles>
ผมให้ดีกว่าเยอะแล้วดู material อีกลองจำ material มันไม่เหมือนเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะความบางเกรดวัสดุมันอาจจะพอกันแต่ว่าการทำสีที่เขาเลือกใช้อ่ะมันเป็นสีด้านแบบหนึ่งไม่ได้ด้านจนเกินไปพอจับมาก็ยังมีความแบบมันๆนิดนึง
ผมพูดได้ไหม ผมรู้สึกถึงโซนี่
อ่ะ W
อ่า
แต่มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าสีที่เขาทำอ่ะมันโอเคมากดูดิ
อ่า ใช่
มันเป็น low profile มากเลยเห็นปะไม่รู้เลยว่าหูฟังยี่ห้ออะไรมีแค่สกรีนว่า
อืม
TOZO ตรงนี้
โทโซ่แค่นั้น
มันออกแบบ material ให้ดูดีแบบมินิมอลไม่ต้องตะโกนว่ากูยี่ห้ออะไรเอออะไรประมาณนี้แล้วก็การสกรีนสีอะไรทุกอย่างอ่ะแม้แต่กระทั่งตัวหนังสือที่เขาเนี่ยไปมันยังคมชัดเลยคือเขาใส่ใจอ่ะส่วนตัวหูฟังเนี่ยถามว่าชอบไหมผมยังยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
แบบเงียบๆเออ ข้างใน หน้าตาดู
หน้าตามันดูไม่ไม่ค่อยโอเคสำหรับผมนะเออไม่ค่อยแบบสวยอะแต่ว่าใส่ไปประมาณเนี้ย
ไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ เออ แต่ว่าตอนใส่ก็ดูดีนะ
ก็ดูดีแต่แต่ทรงมันเหมือนแบบขาลีบอะ
ก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าหยิบออกมามันจะดูแบบ
ดูแปลกๆไหมอ่ะดูดิคุณต้องใส่จุกประมาณเนี้ยคุณจะดูดีขึ้นมานิดนึง
ใช่ ติดตรงนี้แหละ ส่วนตัวผมอะไอ้ตรงที่มันจะงอยออกมา
ใช่ตรง curve design ขึ้นมาตรงนี้แล้วตัวนี้มันตื้นอ่ะเห็นปะ
เออ <laughs> ดูเหมือนช้างอะ
เออเหมือนงวงช้าง
เออ
เหมือนช้างที่เป็นตัวการ์ตูนอ่ะเดี๋ยวอีกเดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยเนี่ย
เอ อ
มันกำลังชูงวงขึ้นมานะครับ เรียกว่างานประกอบเนี่ยถือว่าดีเลยแต่ไม่ถึงกับว่าสุดยอด
ไม่ได้ไม่ได้เต็มสิบ
ผมว่า SoundPEATS Clear อันนั้นสวยแต่นี่คือแบบเป็น low profile ใส่ไปดูดีใส่กับกระเป๋าใส่ชุดดำใส่สูทแล้วก็ตัวนี้ครับเขามีน้ำหนักต่อตัวเนี่ยสี่กรัม
ใช่ แบบ ข้างละสี่กรัม
จริงๆแล้วเราดูอย่างเงี้ยเราดูเกินนะมีไมโครโฟนข้างละสองตัวเป็นระบบเทคโนโลยี
อีเอ็นซี
อี เอ็น ซี ก็คือใช้ซอฟต์แวร์ในการลดเสียงรบกวนขณะโทรนั่นเองนะครับ
ลด อ่า
ซึ่ง TOZO เนี่ยไมค์ดีตั้งแต่ที่เราลองมาละ tonal fit อะไรพวกนี้มันคือไอ้ไอ้ตอนนั้นคือตอนนั้นดีมาก
ไม่ดีทุกตัวนะ ไมโครโฟนดีทุกตัว
ใช่ใช่แต่อยู่ที่ว่าคุณจะชอบลักษณะเสียง
อ่า ชอบไม่ชอบอันนั้นแล้วแต่
ทุ้ม แหลมบางคนมีลักษณะเสียงทุ้มชอบให้แหลมใสเคลียร์
อ่า
บางคนเราเสียงแหลมพูดไปแม่งรำคาญเมียบางคนโทรมาแบบเรารู้สึกรำคาญเพราะว่าเสียงแม่งจี๊ดเข้าหูอ่ะ
เออ ก็พี่เห็นผมคุยกับแฟนนี่แหละ พี่ชอบถาม
เออไม่เคยคุยเลย บลูทูธก็เป็นรุ่นใหม่ ห้าจุดสาม เห็นป่ะเชื่อมต่อรวดเร็ว
ยกออกมาปุ๊บเสร็จเลย
codec เอ ซี เอส บี ซี ไม่ต้องให้ แอล แดก อะไรมาครับเสียงแม่งดีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าคุณดูหนังคุณใช้ฟังเพลงแบบไม่ได้เป็นแอปพลิเคชันที่จะต้องใช้ไฟล์ที่มันรายละเอียดเยอะๆ
ดีอยู่แล้ว อะไร ไทดอลพวกอะไรพวกนี้
อ่าคุณก็ธรรมดา จริงๆแล้วหูฟังที่มีราคาแบบพันกว่าบาทนี่ผมก็แยกไม่ออก ระหว่าง แอล แดก กับไม่ แอล แดก อ่ะ
ผมไม่เคยใช้เลย แอล แดก ใช้แต่ เอ เอ ซี แหละ
ผมว่ามันต้องเป็นหูฟังแพงหน่อยอ่ะมันแยกออก
อ่าใช่
เออคือจะถามว่า TOZO ยัดฮาร์ดแวร์มันดีกว่าคนอื่นไหมไม่อย่างนั้นคือยัดมากลางๆหมดเลยแต่ไปเน้นเรื่อง
อืม
feeling การใช้การปรับจูนเสียงการแต่งใช้แอปพวกเนี้ยให้มันแบบไปทิศทางเดียวกัน
เสถียร
ผมว่าถ้าคุณจะเอาเรื่องเนี้ย TOZO ให้คุณได้
เออ
เอาเรื่องแบตก่อนฟังได้ ห้าจุดห้า ชั่วโมงก็ถือว่าไม่ได้อึดอะไรมากนักถ้าเทียบกับพวก
อ่า
SoundPEAts Mini พวกเนี้ยถ้ารวมเคสชาร์จก็ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับชาร์จแบตก็พอๆกันหมดทุกค่ายชั่วโมงครึ่งเต็ม
อืม สองชั่วโมง
อ่ะต่อไปคือการ test delay ตัวนี้ไม่มี game mode แต่มีบลูทูธ
พี่ไป test อะไรอ่า game mode ไม่มี
ห้าจุดสาม ผมต่อ เอ เอ ซี นะครับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ที่กล้องไม่ค่อยดีเนี่ย จะ test latency ได้ประมาณ สามร้อย กว่า เกือบพุ่งถึง สี่ร้อย ก็ยังมี
ดีเลยครับ
delay ครับกล้าพูดได้เต็มปากว่า delay ครับแต่ถ้าเล่น อาร์ วี เลยห้องนี้ไม่มีปัญหา
มันไม่ได้ดูขนาดนั้น
ถ้าเทียบกับ iPhone ครับ ผมเรียกว่ากึ่ง delay
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่
ถ้าหูอย่างเราเนี่ยเราไม่คิดว่ามัน delay หรอกเราเล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับหูฟังที่มันเป็น gaming เนี่ยสักร้อยกว่า ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบ
โอ้ดังนั้นดีเลยแล้วล่ะ
เก้าสิบแปด อันนี้คือ delay แต่ถ้าว่าคุณเทียบว่าเป็นหูฟังฟังเพลงแล้วคนธรรมดาใช้นะเล่นได้
จะบอกอย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะไปเป็น e-sport อ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อ่ะส่วนการ test ไมค์เป็นยังไงไปชม
ไปดู
สวัสดีครับนี่คือการ test หูฟัง TOZO Agile Agile Bot เอ้ย Bot
Agile Dots
Agile Dot นี่คือเสียงปกติกับคนหล่อๆปกติ นี่คือเสียงเอ้ยนี่คือการทดสอบไมค์แบบฝนตกหนักๆดูว่าจะตัดเสียงได้ขนาดไหนนะครับความถี่ของฝน นี่คือเสียงฝน
ใช่
ให้ไมค์จับก่อนไมค์มันก็ตัดเสียงดีซะด้วย
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวมาไมค์ตัวนี้
แล้วก็
ว่าตัดเสียงดีแค่ไหนนะครับ นี่คือเสียงฝน นี่คือการ test วิดีโอนะครับ เสียงลมระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์ กระอีดนะครับ และนี่คือเสียงเครื่องยนต์ของเวฟร้อยใส่ตะกร้า ดูว่าเสียงเป็นไงนะครับเสียงเสียงลมเนี่ย เออแต่ลมมันไม่ค่อยตีหูนะมันมันไม่เข้าหูอ่ะ เออมันกันลมดีอ่ะ บางตัวมันจะมีไมค์ใช่ไหมไมค์เอาไว้เอาไว้รับเสียงมาตัดอะไรเงี้ยแต่เราจะได้ยินเสียงที่มันรับลมมาด้วย หรือแม้กระทั่ง ตัวที่อุดไปเนี่ยมันจะมีเสียง แต่นี่ไม่มีครับแต่เดี๋ยวคุณลองดูนะครับว่าปลายทางจะได้ยินเสียงลมไหมนะครับผมเรียบร้อยอยู่ รองเท้าไม่ใส่ พอแล้ว สรุปเรื่องเสียงครับถ้าเกิดว่าคนจะเน้นเบสเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนจุกหน่อยให้มันแน่นมันหนึบขึ้นแต่ถ้าเกิดจุกเดิมเนี่ยอยู่ในปานกลางไม่ได้แบบหายไม่ได้มาเยอะคือพอดีแล้วในราคาเท่านี้เขาไม่ได้แบบยัด
อืม ใช่
Dynamic Driver มากระหึ่มเบสอย่างเดียวเพราะว่าส่วนมากไทยก็จะฟังเป็นแนวนั้นไป
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคุณปรับ Equalizer ตามผมเบสพัดอะเบสขึ้นมา
ขึ้น
ขึ้นเลยคือชัดเจนเลยแต่ว่าอาจจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่หูคนเพราะว่าเบสแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ แต่ถ้าอยากสุดริมทิ่มประตูแบบผมก็ลองปรับแบบผมดูที่ขึ้นให้ดูเมื่อกี้
ใช่ครับ ซื้อ SpinFit มาใส่แต่ผมไม่ค่อยแนะนำหรอกคือถ้าเกิดว่าคุณมีหูฟังหลายตัวคุณซื้อ SpinFit มามันคุ้ม
อ่ามันคุ้มมันไปเปลี่ยนกับคนอื่นได้
มันมันถอดเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากลอง
ก็ได้
ได้ก็คือตัวนี้มันก็เทียบพันได้อยู่นี่ดีกว่า
พันพันกลางพันปลายเลยอะ
อ่าประมาณนั้นแล้วก็คุณก็ได้
พันล
คุณได้เออไม่ใช่ SpinFit มาด้วยซึ่งเป็นซิลิโคนที่เกรดพรีเมียมเสียงกลางก็ไม่บางจะบอกว่าถึงปานกลางไหมไม่ถึงแต่จะบางไหมก็ไม่ได้บางทีเดียวยังมีเนื้อมันอยู่
ำเออ นะ อืม
ยังมีเนื้อมันอยู่ไม่ใช่มีแต่น้ำเหมือน แต่ เสียงแหลมเนี่ยผมว่ามันมันฟังสนุกถ้าเรียกคือมัน color
อ่าใช่
กลางแหลมเนี่ยมันค่อนข้างจะ color นิดๆคือแต่ว่าแหลมมันจะ color หน่อย
มันมาดี
มันมาแบบมันฟังมันอ่ะ
มันไม่โดนกบไง
มันแล่นอ่ะเข้าใจปะมันแบบวิ่งแบบ
ใช่
คือมันจะเป็นเหมือนแสงไฟคมๆปาดไปปาดมา
อ่า อ่าใช่
เออประมาณนั้นละเสียงแหลมอ่ะก็เอาว่าเสียงเกินราคาแน่นอนแต่เกินแค่ไหนชอบแค่ไหนอยู่ที่หูคนอยู่ที่คุณความชอบแต่ละคนความพอใจไม่เท่ากันจุดติของมันคือ
เดี๋ยวผมมีข้อดีอีก
อ่ะ
มันกันน้ำกันเหงื่อ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า
เออ
ใช่
จบ แล้วก็แอปมันดีเสียงไมค์โอเคชัดเจนข้อเสีย delay
ใช่ดีเลยไม่มีหมดเกม
แล้วก็เนี่ยเรื่องของรูปทรงแล้วก็การใส่
อืม อ่าก็ก็ตัวไอ้นี่แหละที่มันบาง
อันนี้มัน มันก็จะมีผลกับเบสที่เราฟังถ้าเกิดว่าคุณชอบหูฟังที่มันแบบเป็น in-ear และเบสเยอะๆเนี่ยตัวนี้ไม่ได้เยอะแบบนั้นอยู่ที่คนนะอยู่ที่คนอยู่ที่เพลงสำหรับนี้แล้วผมกับ
อ่า
It Agile จี ที อาร์ และ TOZO Agile Dots ต้องมีตัว S ต้องขอลาไปก่อนผมบอกได้เลยว่าคุณซื้อไปไม่มีผิดหวังคุ้มเงินทุกเม็ดแต่ความพอใจอยู่ที่คุณแต่ยังไงก็คุ้มผมพูดได้แค่คำเดียวแค่นี้ไปละสวัสดีครับ
คุ้มคุ้ม
แต่ว่าคุณต้องเลือก <laughs> ยังไม่จบ คุณต้องเลือกให้มันพอดีอ่ะมันจะไม่ทำเหมือนหูฟังของฝั่งแผ่นดินใหญ่อันนั้นคือจุกแม่งมาให้แบบพอดีหูไซส์พวกเราเลยอ่ะจุกเข้าไปคือเข้าเป๊ะอะไรเงี้ยแล้วแต่คนชอบสวัสดีครับ
ต่อ อืม พอดีใช่ อืม